ผู้ชมครับวันนี้เหล่าบนคอทีวีนะครับวันที่ 12 สิงหาคม 2556 นะครับ ซึ่งเป็นวันแม่นะครับหลังจากเราทำพิธีนะครับที่อำเภอโคกศรีสุพรรณเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เดินทาง ขึ้นสำรวจน้ำตก นะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับว่าปีนี้มีน้ำตก นะครับเยอะ แค่ไหนนะครับโดยวันนี้นำทีมโดยท่านนายอำเภอโคกศรีสุพรรณ นะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทางอำเภอโคกศรีสุพรรณท่านผอ.เวชกุตระแสง นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพนค้อนะครับเดินทางนะครับหลังจากนั่งเรือนะครับตัวนี้ถึงท่าม่วงนะครับท่าม่วงแล้วก็เดินทางต่ออีก นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับประมาณ 30 นาทีนะครับเดินแบบสบายๆ นะครับ ตอนนี้ก็เดินนะครับชมวิวนะครับชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พัก นะครับตอนนี้ก็ นะครับพักดื่มน้ำ นะครับ นี่นักวิชาการเงิน นะครับอบต.เหล่าบนคอนะครับก็ร่วมเดินทางในวันนี้ด้วย นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เดินทางต่อ นะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากเป็นหน้าฝนนะครับ ต้นไม้ก็ร่มรื่นนี่ท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพนค้อนะครับวันนี้ท่าน ร่วมเดินทาง ร่วมกับท่านนายอำเภอด้วยนะครับ ก็เดินไม่นานนะครับก็มาถึงจุดนะครับจุดนัดพบเราแล้วนะครับก็คือน้ำตกศรีตาโตน นะครับ ก็นั่งพักกันนิดนึง นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็นั่งพักผ่อนนะครับชมวิวทิวทัศน์นิดนึง นะครับมีการถ่ายรูป นะครับ นี่ครับฝั่งข้างบนก็จะเป็นตาดนะ อันนี้ท่านนายกนะครับ ท่านก็ไม่ได้เตรียมชุดไปนะครับพอดีได้ผ้าขาวม้านะครับ ท่านก็ แล้วก็ มีนะครับ นักศึกษานะครับเด็กๆนักเรียนนักศึกษานะครับก็อีกคณะหนึ่งนะครับก็ เดินทางไปด้วยนะครับแต่ว่าไปคนละทีนะครับก็พอดีไปเจอกันพอดีนะครับ ก็เลยวันนั้นก็เลยมี คนมาเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับเยอะแยะ มากมาย บางคนก็ขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ จะกระโดดลงมาเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห นะครับก็เล่นกันอย่างสนุกสนานแหละครับนี่ท่านนายอำเภอ นะครับท่านนายอำเภอท่านก็ ไปเห็นแล้วก็ ท่านก็มีแนวคิดเยอะแยะมากมายนะครับ ร่วมที่จะพัฒนานะครับท่านก็ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายรูปนะครับนี่ท่านกำลังถ่ายรูป ในหมวกสีแดงนี่ท่านพัฒนาการนะครับท่านก็เริ่ม ร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับวันนี้ ครับบางคนก็เล่นอยู่ข้างบนนะครับบางคนก็ลงมาเล่นอยู่ข้างล่าง นะครับ ก็ ที่เราเดินทางไปเกือบ30คนนะครับทุกคนนะครับเกือบทุกคนนะครับ เห็นแล้วสวยงามนะครับ อดใจไม่ไหวนะครับก็เล่นน้ำกันเกือบทุกคนแล้วนะครับ อันนี้ท่านนายก ท่านก็ไม่ได้เตรียมชุดไปนะครับ พอดีได้ผ้าขาวม้านะครับ น้ำตกนะครับตัวนี้จะไปเรื่อยๆนะครับประมาณพฤศจิกานะครับพฤศจิกาธันวานี่ก็อาจถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงนะครับก็อาจจะยังมีให้ดู นะครับ เนี่ยถึงเวลาทานอาหารแล้ว นะครับวันนี้เราทานอาหารช้าไปหน่อยนะครับประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่า พอขึ้นไปนะครับก็มีฝ่ายเสบียงนะครับก็ ทำหมูหันนะฮะอันนี้ท่านผอ.กองช่างนะครับ คุณณัฐวุฒิ นะครับ มีปักกั้งด้วยนะฮะท่านผอ.เวช นะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับก็เล่นน้ำกันต่อ นะครับเล่นน้ำกันต่อประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทานข้าวเสร็จก็ นะครับเปลี่ยนชุด นะครับ สวยงามมากครับน้ำตก นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับถ้ามีโอกาสได้ขึ้นไปดูเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่อันซีนนะครับที่ยังหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะฮะนี่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับทางอบต.เหล่าโพนค้อ นะครับหุ่นนี้ก็อาจจะไล่เลี่ยกันนะฮะ หุ่นได้ไล่เลี่ยกัน
น่าเกลียดมากปลาว่ายชนน้ำ
นะครับเล่นกันอย่างสนุกสนานอันนี้คือ ด้านบนของน้ำตกนะครับด้านบนของน้ำตกนี่จะเป็นลักษณะ ในพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นตาดนะครับตาดที่กว้าง นะครับสามารถเล่นน้ำได้ นะครับ นี่ก็มีการขึงเชือกนะครับ เพื่อป้องกันการอันตรายนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับน้ำก็ไม่แรง นะครับสามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับท่านนายกนะครับท่านก็เล่นอย่างสนุกสนานนะครับ ท่านก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับพอขึ้นไปแล้วก็โอ้โหนะครับ ท่านผอ.เวชนะครับท่านเห็นแล้วท่านก็โอ้ตกใจว่าในพื้นที่เรามีอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ ก็หลายๆคนก็ ตอนเดินทางกลับก็มีการวางแผนกันด้วยนะครับ ว่าเราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวกันยังไงนะครับ นี่ได้เวลานะครับเดินทางนะครับ ตอนนี้ถึงท่าม่วงแล้วนะฮะ จะขึ้นเรือกลับแล้ว นะครับ ก็ขากลับเนี่ยก็ต้องทำเป็น2เที่ยวนะครับ เพราะว่าเยอะ นะครับ นี่เจ้าที่หลังจากเล่นน้ำกันแล้วก็มีความสุขนะครับ สนุกสนาน ก็เดินทางกลับ นะครับ จุดชมวิว นะครับห้วยโทห้วยยางนะครับ ระยะทางนะครับ ก็ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ ความกว้าง นะครับ ความกว้างของอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ถ้านักท่องเที่ยวนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่อบต.เหล่าบนค้อนะครับ 042 981 236 นะครับ เรามีเจ้าที่ นะครับคอยบริการนะครับ ถ้าไปกับเรานะครับ ความปลอดภัยก็อาจจะมีนะครับผม